นี่ขยับ เป็นเกาะอย่างเงี้ย แน่นอนเรื่องดินฟ้าอากาศไม่ได้ครับ เอ๊ะ นี่ฝั่งมาเมื่อวานนี้เราขับรถมาจากฝั่งถนน ไกลมาก คือต้นน้ำนะ ไม่น่าเชื่อ ที่มาลัย เวลาร้อนๆอยู่บ้านเรามาดูภาพมาดู รู้สึกความหนาว